สวัสดีครับวันนี้ ได้นำอ้อยมาส่งที่ บ้านท่านรองนะครับวันนี้นะครับ ก็คุณแม่เล็กหรือคุณอาเล็กที่ปทุมนะครับสั่งมาหลายวันแล้วนะครับแต่ว่า หาอ้อยไม่ได้ครับช่วงนี้อ้อยขาดครับอ้อยขาด นี่นะครับก็เลยไป ได้สวนเล็กๆนะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำตาลนะครับอย่างสวยเลยนะครับ เอามาให้ คุณพี่เล็กนะครับเพื่อให้ช้างได้กินนะครับ อ้อยก็หมดแล้วนะครับ ก็ ถึงจะค่ำหน่อยช้าหน่อยก็หาอ้อย คั้นน้ำมาให้จนได้นะครับ วันนี้ก็จะมาดูว่า เราได้แจกให้ช้างตัวไหนบ้างครับ เอาฟานมาตรงนี้เลยครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณไปยัง คุณเล็กปทุมด้วยนะครับที่ มอบ อาหารครั้งนี้ ช่วยช้างนะครับ ที่มอบอาหารครั้งนี้ช่วยช้างนะครับ นี่นะครับดูก่อนนะครับ วันนี้ก็จะแบ่งอ้อยกันนะครับ โดยเชือกละสิบยี่สิบมัดนะครับ แล้วก็ช้างเกชิดดูชื่อหน่อยชิชิดว่ามีตัวไหนบ้าง ใส่ใส่แซ่นั้นด้วยใส่เกียร์ ไปดูรายชื่อก่อนนะครับว่ามีตัวไหนช่อซับ นี่นะครับอันนี้ก็มีอ้อยมี อะไรอยู่ควานก็ไม่อยู่นะครับควานไม่อยู่ เมื่อควานไม่อยู่เราก็สามารถแจกจ่ายได้นะครับ ยังไงก็จะให้ ฟานชิดนะครับเป็นคน แจกอ้อยให้นะครับช่วย ช้างนะครับตอนนี้ก็
พี่จงมาบ่
หายากอืม
ไม่ไม่ขึ้นไม่ดิ่ง
ขึ้นทำไมจะไม่ขึ้น ที่ไลน์นะ
อืมรอ
ดูที่ไลน์ดูสิ จะมีชื่ออยู่ว่าเออช้างตัวไหนเท่าไรเท่าไร ลงอีกมันหลายวันแล้ว อืมนี่ ลงอีก ลงอีก ลงอีก
อืม
นี่เออเปิดดูสิแม่ไหนบ้าง
มีน้องแพร
น้องเพลกี่มัด
น้องพลอย
น้องพลอย
น้องแพรยี่สิบ น้องพลอย
ยี่สิบ น้องพลอยเท่าไหร่
ยี่สิบ ยี่สิบแล้วก็เบญย่าสิบห้าสิบทิศสิบห้า
เอาลงเลยครับ นี่ก็ ลงให้กับ เบญย่านะครับ นำโชค้
โอ
ช้างท้องยี่สิบมัด
ย สุดหวานแท้จ้าจ้าจ้า
น้องอลินกับ แม่ป๊อป สิบมัดครับคุณชิดครับ
แม่ของพี่
เอาไปไหนครับท่าน
อ๋อ ผมมา
ถ้ามาดูอ้อยไม่มีแล้วนะครับตอนนี้อ้อยหมดสวนเลยครับไปหาที่ไหนก็ไม่ได้
เดินเล่นๆเฉยๆครับ ด้วยเลย นะ
เนี่ยหาอ้อยให้ เอฟ ซี
อะไรครับ
เจ้านี้ก็ คงจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าไม่มีอ้อยแล้วนะครับ
อันนี้ไอ้กรอบด้วย
อ้อยคั้นน้ำครับอ้อยยังดีเลยครับ
ไอ้กรอบ
อ้อยคั้นน้ำครับ
ไอ้เปลือกบางไอ้
น้องอลินแม่ป๊อปสิบมัดครับ
ไอ้เปลือกบาง ไอ้เปลือกบาง ใช่ไหมจ๊ะ
นี่ครับ
โอ้ย
โอ้ย หมดกัดหมดกัด หมดทำไมเยอะแยะโอ้ตายตายตาย
โอ้
อันนี้สองมัดแล้วนะครับ สองมัดแล้ว
กินมันครับ
นี่จะเอาไปให้แม่ป๊อปก่อนนะครับ
เอาไปช้างนะครับ
แม่ป๊อปโอ้ฟานก็มีอ้อยให้กินเหมือนกันครับ
มาแล้วครับ
นี่นะครับ
สามแล้วนะ
หนึ่งมัดแล้วนะครับ ช้างได้กินนะครับ
สี่
นับดังๆด้วย
ห้า
นี่นะครับ
ยังกระดัง
น้องอลินก็ชอบเล่นนะครับชอบเล่น ชอบเล่น นี่นะครับโอ้รู้จักกินอ้อยแล้วนะครับเนี่ยรู้จักกินอ้อยแล้ว ขอบคุณไปยัง คุณพี่เล็กจากปทุมนะครับที่มอบอ้อยให้น้องอลิน ได้กินอร่อยอร่อย ขอบคุณมากครับ
แล้ว
ชิดเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนสิ
เก็บมันแล้วคร
อันนี้ขอจับไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวดู
บ หยิบ
ชื่อก่อนนะครับ
นี่ให้
เดี๋ยวขอดูชื่อก่อนครับ สงสัยชื่อจะผิดครับ
โอ้โห เอาลงแล้วลง เจ็ดมันแล้ว สาม
แป๊บเดียวนะครับเอาลงให้ครบสิบมัดเลย ว่ายี่สิบมัดนะที่จริง โอ้ยหมดอะไรมันเยอะแท้เจ้านาย
โอ้ย
กำลังจะโทรถามว่าน้องมันไปถึงหรือยัง
ถึงแล้วเดี๋ยวดูก่อน อันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับขอดูชื่อ